อะไรคือราคาของความทรงจำที่ถูกทรยศ คำถามนี้วนเวียนอยู่ในห้วงคำนึงของอมรา ประธานหญิงเหล็กแห่งอมรากรุ๊ป ขณะที่เธอยืนมองทิวทัศน์ยามคืนของกรุงเทพมหานครจากเพนท์เฮาส์สุดหรูริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แสงไฟระยิบระยับจากตึกสูงเสียดฟ้าเบื้องล่าง สะท้อนในดวงตาคู่คม กริบที่ฉายแววเหนื่อยล้าและซับซ้อนเกินกว่าวัย40ต้นทางของเธอ จะบ่งบอก ชุดราตรีเกาอกผ้าไหมสีน้ำเงินเข้มจากห้องเสื้อชั้นสูง ขับเน้นผิวขาวผ่อง และเรือนร่างอันสมส่วนจากการดูแลตัวเองอย่างเข้มงวด นาฬิกาพาเทคฟิลิป ประดับเพชรบนข้อมือซ้ายส่องประกายวับแวมทุกครั้งที่เธอขยับรอยแผลเป็นจัง ที่แทบมองไม่เห็นตรงข้อมือนั้น คือสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงเธอกับอดีตอันแร้นแค้นที่เธอทิ้งไว้ เบื้องหลังนานแสนนานเสียงเพลงแจ๊สเบาๆจากเครื่องเสียง Bang & Olufsen เคล้าคลอไปกับเสียงแก้วไวน์กระทบกันจากงานเลี้ยงการกุศลประจำปีที่เธอกำลังจะเป็นประธานกล่าวเปิดงานในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า คุณอมราคะทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ คุณปริม ผู้ช่วยส่วนตัววัยใกล้60ผู้ภักดี และอยู่เคียงข้างเธอ มาตั้งแต่สมัยก่อตั้งบริษัทใหม่ๆเอ่ยขึ้นเบาๆอมราพยักหน้ารับ ดวงตาจับจ้องไปยังน้องอลิสา ลูกสาววัย 14 ปีในชุดเดรสสีขาวบริสุทธิ์กำลังยืนชื่นชมภาพวาดนามธรรมขนาดใหญ่ที่จัดแสดงอยู่มุมห้องด้วยแววตาเป็นประกาย อลิสาคือทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ คือดวงใจ คือแรงผลักดัน และคือเหตุผลที่เธอกลายเป็นคุณอำรา ในวันนี้หญิงสาวผู้สร้างอาณาจักรธุรกิจมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทด้วยสองมือ และหัวใจที่เคยแหลกสลายภาพความฝันในวัยเยาว์ที่อยากจะเป็นจิตรกรผุดขึ้นมาในห้วงคำหนึ่งของอมรา ก่อนจะเลื่อนหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเสียงพิธีกรประกาศเชิญเธอขึ้นเวที เธอก้าวเดินด้วยท่วงท่าสง่างามทว่าหนักแน่นไปยังโพเดียม ใบหน้าประดับรอยยิ้มทรงอำนาจที่ทุกคนในแวดวงธุรกิจคุ้นเคย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับทุกท่านสู่งาน ราตรีแห่งความหวังในค่ำคืนนี้ เสียงหวานกังวานของอมราซา กดผู้คนในห้องบอลรูมของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลให้เงียบกริบแสงสปอตไลท์สาดส่องจับจ้องมาที่เธอดุจราชินี ขณะที่อมรากำลังกล่าวสุนทรพจน์ถึงความสำคัญของการให้โอกาสและการสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับเด็กด้อยโอกาสอยู่นั่นเอง สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นร่างข้างหนึ่งที่มุมห้อง ร่างของชายในชุดพนักงานเซิร์ฟเก่าคร่ำคร่า ผมเผายุ่งยิงกับหน้าสูบตอบมองคล้ำดวงตาคู่นั้น เสียงหวานทุ้มกังวานของอมรา กดผู้คนในห้องบอลรูมของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลให้เงียบกริบแสงสปอตไลท์สาดส่องจับจ้องมาที่เธอดุจราชินี ขณะที่อมรากำลังกล่าวสุนทรพจน์ถึงความสำคัญของการให้โอกาสและการสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับเด็กด้อยโอกาส อยู่นั่นเอง สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นร่างนางหนึ่งที่มุมห้อง ร่างของชายในชุดพนักงานเสิร์ฟเก่าคร่ำคร่าดวงตาที่เคยสบมองเธอด้วยความรักเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน หัวใจของอมรากระตุกวูบราวกับถูกกระชากเวลาเหมือนหยุดหมุนโลกทั้งใบเงียบงัน เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นระรัวชายคนนั้นธนิน รักแรกและเป็นคนเดียวที่เธอเคยรักสุดหัวใจ คนที่ทอดทิ้งเธอไปอย่างเลือดเย็นในวันที่เธอต้องการเขามากที่สุดธนินเองก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจสุดขีดแก้วน้ำในมือสั้นเทาจนเกือบจะหลุดจากมือ เขายืนตัวแข็ง มองอมราราวกับเห็นภูตผี อมราพยายามอย่างสุดกำลังที่จะควบคุมสีหน้าและน้ำเสียงให้เป็นปกติเธอกล่าวสุนทรพจน์ต่อจนจบด้วยความเป็นมืออาชีพแต่ภายในอกนั้นราวกับมีพายุโหมกระหน่ำดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าค่ำคืนนี้ทุกท่านจะร่วมกันสร้างความหวังและมอบโอกาสให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาสเหล่านั้น ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือดังกึกก้องอมรายิ้มรับก่อนจะก้าวลงจากเวทีอย่างรวดเร็วตรงไปยังห้องรับรองพิเศษสั่งให้คุณปริมไปตามตัวธนินมาพบเธอทันที ภายในห้องทำงานส่วนตัวชั่วคราวที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้ความเงียบเข้ามา แทนที่ความวุ่นวาย เมื่อครู่ อมรายืนพิงหน้าต่างมองออกไปยังแสงสีของเมืองหลวงที่ไม่เคยหลับไหลหัวใจยังคงเต้นไม่เป็นซ้ำ ภาพอดีตพรั่งพรูเข้ามาไม่หยุดหย่อนทั้งความสุขความฝันความรักและความเจ็บปวดที่แสนสาหัส ประตูห้องเปิดออกเบาๆพร้อมกับร่างของธนินที่เดินเข้ามาอย่างหวาดหวั่น คุณปริมโค้งตัวเล็กน้อยแล้วปิดประตูจากไปทิ้งให้คนสองคนที่เคยผูกพันกันอย่างลึกซึ้งได้เผชิญหน้ากันตามลำพังเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ2 ทศวรรษ นั่งสิ น้ำเสียงของอมราเย็นชาและห่างเหินจนธนินรู้สึกเหมือนถูกน้ำแข็งบาดลึกเข้าไปในหัวใจ เขานั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามโต๊ะทำงานก้มหน้าไม่กล้าสบตาอดีตคนรักที่บัดนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีนี ผู้ทรงอิทธิพล ไม่คิดเลยนะว่าจะได้เจอกันอีก ในสภาพแบบนี้ อมราเปิดฉากด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันเล็กๆดวงตาคมกริบจ้องมองธนินตั้งแต่หัวจรดเท้าประเมินความตกต่ำของเขาอย่างไม่ปิดบัง ผมขอโทษคุณแอน คุณอมราธนินเสียงสั่น ผมไม่รู้จริงๆ ว่าฉันจะมาไกลขนาดนี้งั้นเหรอ อมราเลิกคิ้ว คิดว่าฉันจะยังเป็นนางเด็กบ้านนอกโง่คนเดิมที่นายเคยทิ้งไปอย่างไม่ใยดีสินะ คำพูดของอมราเหมือนมีดกรีดซ้ำแผลเก้าในใจของธนิน เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและละอายใจ ผมผิดไปแล้วจริงๆครับคุณอมรา ผมเสียใจกับทุกอย่างที่เคยทำไว้กับคุณ เสียใจ อมราแค่นเสียงหัวเราะคำว่าเสียใจของนายมันจะชดเชยอะไรได้บ้างล่ะ ธนิน ชดเชยความฝันของฉัน ที่นายทำลายชดเชยน้ำตาทุกหยดที่ฉันต้องเสียไป ชดเชย ชีวิตของลูกที่นายไม่เคยรับรู้ได้หรือเปล่า ประโยคสุดท้าย อมราตะคอกออกไปด้วยความอัดตันใจที่เก็บสะสมมานานหลายปี ธนินหน้าซีดเผือดเมื่อได้ยินคำว่าลูก ลูก ลูกเหรอครับ คุณอมราหมายความว่ายังไง ใช่ ลูกของนายกับฉันไงล่ะ อมราตอบเสียงกราว น้องอลิสาว ลูกสาวของฉันคือเลือดเนื้อเชื้อไขของนาย คนที่นายทอดทิ้งไปพร้อมกับแม่ของแกไง ความจริงข้อนี้หนักหน่วง ราวกับค้อนปอนด์ทุบลงกลางศีรษะของธนิน เข้าตัวสั่นเทาน้ำตาคลอเบ้า ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ อมรายืนขึ้นเดินตรงมาหยุดอยู่ตรงหน้าธนิน นายคิดว่าฉันจะโกหกเรื่องสำคัญขนาดนี้เพื่ออะไรกัน อลิสาคือลูกสาวของนายจริงๆธนิน และที่ผ่านมาเกือบ15 ปี ฉันเลี้ยงแกมาคนเดียว โดยที่นายไม่เคยเหลียวแล ความเจ็บปวด ความสับสน ความเสียใจถาโถมเข้าใส่ธนินจนตั้งตัวไม่ทัน เขาอยากจะคุกเข่าลงตรงหน้าอมราอยากจะอ้อนวอนขอการให้อภัย แต่เขารู้ดีว่าบาปที่เขาก่อไว้นั้นมันหนักหนาสาหัสเกินกว่าจะรับการอภัยได้โดยง่าย แล้วคุณต้องการอะไรจากผมล่ะครับ ธนินถามเสียงแผ่วเบา หลังจากที่ความเงียบอันน่าอึดอัดผ่านไปนานหลายนาที อมรากลับไปนั่งที่เก้าอี้ทำงานตามเดิม เธอมองธนินด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ฉันไม่ต้องการอะไรจากนายทั้งนั้นแหละธนิน ชีวิตของนายจะเป็นยังไง ฉันไม่สนใจ แต่อย่ามายุ่งกับชีวิตของฉันและลูกอีกก็พอ แต่ลิซา ผมอยากเจอแกได้ไหมครับ ธนินอ้อนวอน นายไม่มีสิทธิ์ อมราตวาด นายทิ้งแกไปตั้งแกยังไม่ลืมตาดูโลกด้วยซ้ำแล้วจะมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรตอนนี้ ผมรู้ครับว่าผมมันเลวผมมันเห็นแก่ตัว แต่ได้โปรดเถอะครับคุณอมราให้โอกาสผมได้ไถ่โทษ ให้โอกาสผมได้ทำหน้าที่พ่อบางสักครั้งเถอะนะครับธนินยกมือไหว้น้ำตาไหลพราก ภาพของธนินในตอนนี้ช่างแตกต่างจากชายหนุ่มผู้ทะเยอทะยานและมั่นใจในตัวเอง เมื่อเกือบ 20 ปีก่อน ลิบลับอมรามองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความสะใจเล็กๆความสมเพชและความรู้สึกบางอย่างที่เธอพยายามจะกดมันไว้ ความสงสารออกไปซะ อมราพูดเสียงเรียบก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนมากกว่านี้ธนินก้มหน้ารับชะตากรรม เขาลุกขึ้นยืนอย่างโซซัดโซเซแล้วเดินออกจากห้องไปเงียบทิ้งอมราไว้กับความสับสนในหัวใจของเธอเอง คุณปริมเดินเข้ามาหลังจากธนินออกไปแล้ว คุณอมราเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เธอถามด้วยความเป็นห่วง อมราส่ายหน้า ไม่มีอะไรหรอกคะ คุณปริมแค่เจอคนรู้จักเก่านิดหน่อย เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง แสงไฟจากตึกสูงยังคงส่องสว่าง แต่ในใจของเธอกลับมืดมิดยิ่งกว่าคืนเดือนดับ การปรากฏตัวของธนินได้ขุดคุ้ยอดีตที่เธอพยายามจะฝังกลบขึ้นมาอีกครั้ง และมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอและอลิซาไปตลอดกาล วันรุ่งขึ้น ข่าวการปรากฏตัวของธนิน ในงานเลี้ยงการกุศลของอมรากรุ๊ปในฐานะพนักงานเสิร์ฟกลายเป็นหัวข้อซุบซิบในแวดวงสังคมชั้นสูงทันที หลายคนจำได้ว่าธนินเคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในแวดวงธุรกิจก่อนที่จะหายหน้าหายตาไป หลังจากธุรกิจล้มเหลวและหย่าร้างกับภรรยาไฮโฮส ภาพของเขากับอมรามหาเศรษฐีนี ผู้ไม่เคยมีข่าวคราวเรื่องความรักถูกนำมาประติดประต่อกันอย่างสนุกสนาน อมราพยายามทำตัวเป็นปกติ เธอไปทำงานตรวจเอกสารประชุมความสงสาร ออกไปซะ อมราพูดเสียงเรียบ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนมากกว่านี้ธนินก้มหน้ารับชะตากรรม เขาลุกขึ้นยืนอย่างโซซัดโซเซแล้วเดินออกจากห้องไปเงียบเพียบทิ้งอมราไว้กับความสับสนในหัวใจของเธอเอง คุณปริมเดินเข้ามา หลังจากธนินออกไปแล้ว คุณอมราเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เธอถามด้วยความเป็นห่วง อมราส่ายหน้า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณปริม แค่เจอคนรู้จักเก่านิดหน่อย เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง แสงไฟจากตึกสูงยังคงส่องสว่าง แต่ในใจของเธอกลับมืดมิดยิ่งกว่าคืนเดือนดับ การปรากฏตัวของธนินได้ขุดคุ้ยอดีตที่เธอพยายามจะฝังกลบขึ้นมาอีกครั้ง แต่ในหัวกลับมีแต่เรื่องของธนินและคำพูดของเขาที่ยังก้องอยู่ในหู อลิซา ลูกสาวของฉันคือเลือดเนื้อเชื้อไขของนาย น้องอลิซาเองก็สังเกตเห็นความผิดปกติของมารดาเธอ เห็นแม่เหม่อลอยบ่อยครั้ง และดูเหมือนจะมีเรื่องไม่สบายใจ ลิซาเป็นเด็กฉลาดและช่างสังเกตเธอจำได้ลางๆถึงชายแปลกหน้าที่แม่คุยด้วยในงานเลี้ยงเมื่อคืนก่อน และท่าทางตื่นตระหนกของเขาเมื่อเห็นแม่ของเธอด้วยความอยากรู้ ลิซาจึงแอบใช้แท็บเล็ตค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับงานเลี้ยงเมื่อคืน และเธอก็ได้พบภาพข่าวของธนินในชุดพนักงานเสิร์ฟ พร้อมกับข่าวซุบซิบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตของเขากับแม่ของเธอ หัวใจของเด็กสาวเต้นแรง เธอไม่เคยรู้เรื่องราวเหล่านี้มาก่อน แม่ไม่เคยเล่าอะไรให้เธอฟังเลย เกี่ยวกับพ่ออลิซาวตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงด้วยตัวเอง เธอค้นหาชื่อธนินในอินเทอร์เน็ต และก็พบกับข้อมูลมากมาย ทั้งข่าวธุรกิจที่เคยรุ่งเรือง ข่าวการแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐี ข่าวการล่มละลาย และบทสัมภาษณ์เก่าลาที่เขาพูดถึงความทะเยอทะยานในชีวิต ยิ่งค้นอลิซาก็ยิ่งสับสน เธอไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ และเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกับเธอและแม่ เย็นวันนั้น อลิซารวบรวมความกล้าไปถามอมราตรงเต็ม คุณแม่คะ ผู้ชายที่ชื่อธนินในงานเมื่อคืน ลูกสาวของฉันคือเลือดเนื้อเชื้อไขของนาย น้องอลิซาเองก็สังเกตเห็นความผิดปกติของมารดาเธอ เห็นแม่เหม่อลอยบ่อยครั้ง และดูเหมือนจะมีเรื่องไม่สบายใจ อลิซาเป็นเด็กฉลาดและช่างสังเกต เธอจำได้ลางๆถึงชายแปลกหน้าที่แม่คุยด้วยในงานเลี้ยงเมื่อคืนก่อน และท่าทางตื่นตระหนกของเขา เมื่อเห็นแม่ของเธอด้วยความอยากรู้ อลิซาจึงแอบใช้แท็บเล็ตค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับงานเลี้ยงเมื่อคืน และเธอก็ได้พบกับภาพข่าวของธนินในชุดพนักงานเสิร์ฟพร้อมกับข่าวซุบซิบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตของเขากับแม่ของเธอ หัวใจของเด็กสาวเต้นแรง เธอไม่เคยรู้เรื่องราวเหล่านี้มาก่อน แม่ไม่เคยเล่าอะไรให้เธอฟังเลย เกี่ยวกับพ่ออลิซาวตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงด้วยตัวเอง เธอค้นหาชื่อธนินในอินเทอร์เน็ตและก็พบกับข้อมูลมากมาย ทั้งข่าวธุรกิจที่เคยรุ่งเรือง ข่าวการแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐี ข่าวการล่มละลาย และบทสัมภาษณ์เก่าๆ ที่เขาเคยพูดถึงความทะเยอทะยานในชีวิต ยิ่งค้นอลิซาก็ยิ่งสับสน เธอไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ และเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกับเธอและแม่ เย็นวันนั้น เขาเป็นใครเหรอคะหนูเห็นข่าวในเน็ต อมรานิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง เธอไม่คิดว่าลูกสาวจะไปสืบค้นเรื่องนี้ เธอมองหน้าอลิซา แววตาของลูกเต็มไปด้วยความอยากรู้และความสับสน อมราถอนหายใจยาว เขาเป็นเพื่อนเก่าของแม่นะลูก ไม่มีอะไรสำคัญหรอก แต่ในข่าวบอกว่าเขาเคยเป็นอลิสาวละลำละลัก ข่าวก็คือข่าวลูกอย่าไปเชื่อทุกอย่างที่เขาเขียน อมราพยายามตัดบท ไปทำการบ้านเถอะเดี๋ยวแม่จะให้คุณปริมเตรียมของว่างให้ อลิสาวทำหน้ามุยแต่ก็ยอมเดินจากไป แต่โดยดีเธอรู้ว่าแม่กำลังปิดบังอะไรบางอย่าง และเธอก็ตั้งใจว่าจะต้องหาคำตอบให้ได้หลายวันผ่านไปธนินพยายามติดต่ออมราอีกหลายครั้ง ทั้งทางโทรศัพท์และอีเมลที่เขาไปสืบสาวหามา ได้ข้อความส่วนใหญ่เป็นการอ้อนวอนขอโทษและขอโอกาสได้พบลิสาวสักครั้ง อมราอ่านทุกข้อความแต่ไม่เคยตอบกลับ เธอสั่งให้คุณปริมบล็อกเบอร์โทรศัพท์และอีเมลของธนินทั้งหมด แต่แล้ววันหนึ่ง ธนินก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าโรงเรียนนานาชาติของอลิสาว เขายืนรออยู่ฝั่งตรงข้ามถนน มองดูอลิสาที่กำลังเดินออกมากับเพื่อนเติ้นด้วยแววตาโหยหาอลิสาว เห็นเขาและจำได้ทันที เธอตกใจและสับสน ไม่รู้จะทำอย่างไรดี โชคดีที่คุณปริมารับอลิสาในวันนั้นพอดี เธอเห็นธนินและรีบพาอลิสาขึ้นรถไปทันที พร้อมกับโทรศัพท์รายงานอมรา อมราโกรธจัดเมื่อทราบเรื่อง เธอกำลังจะสั่งให้ทีมรักษาความปลอดภัยไปจัดการกับธนิน แต่คุณปริมห้ามไว้ ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณอมรา บางทีเขาอาจจะแค่อยากเห็นหน้าลูกสาวจริงก็ได้นะคะ อลิซาวละลำละลัก ข่าวก็คือข่าวลูก อย่าไปเชื่อทุกอย่างที่เขาเขียน อมราพยายามตัดบท ไปทำการบ้านเถอะ เดี๋ยวแม่จะให้คุณปริมเตรียมของว่างให้ อลิซาวทำหน้ามุยแต่ก็ยอมเดินจากไป แต่โดยดีเธอรู้ว่าแม่กำลังปิดบังอะไรบางอย่าง และเธอก็ตั้งใจว่าจะต้องหาคำตอบให้ได้หลายวันผ่านไป ธนินพยายามติดต่ออมราอีกหลายครั้ง ทั้งทางโทรศัพท์และอีเมล ที่เขาไปสืบสาวหามา ได้ข้อความส่วนใหญ่เป็นการอ้อนวอนขอโทษ และขอโอกาสได้พบลิซาวสักครั้ง อมราอ่านทุกข้อความแต่ไม่เคยตอบกลับ เธอสั่งให้คุณปริมบล็อกเบอร์โทรศัพท์และอีเมลของธนินทั้งหมด แต่แล้ววันหนึ่ง ธนินก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าโรงเรียนนานาชาติของอลิสาว เขายืนรออยู่ฝั่งตรงข้ามทน มองดูอลิสาที่กำลังเดินออกมากับเพื่อนด้วยแววตาโหยหาอลิสาว เห็นเขาและจำได้ทันที เธอตกใจและสับสน ไม่รู้จะทำอย่างไรดี อยากเห็นหน้าลูกหรอคะคุณปริม หรืออยากจะมาปอกลอกฉันกันแน่ อมราตวาดคนอย่างธนินฉันรู้จักดีกว่าใคร แต่ถ้าเขาเป็นพ่อของน้องอลิซาจริงๆ น้องก็มีสิทธิ์ที่จะได้รู้จักพ่อนะคะ คุณปริมพูดเบาคำพูดของคุณปริมทำให้อมรานิ่งไป เธอรู้ว่าคุณปริมพูดถูก แต่ความกลัวและความโกรธในใจ มันยังคงรุนแรงเกินไป เธอกลัวว่าธนินจะทำให้อลิซาเสียใจ กลัวว่าอดีตจะกลับมาทำร้ายเธอและลูกอีกครั้ง คืนนั้น อมรานอนไม่หลับ คิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ตั้งแต่ความรักครั้งแรกที่แสนหวาน ไปถึงความเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง และการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเอง และอลิซาเธอเหนื่อยเหลือเกินกับการต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้บางทีอาจจะถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อใครอื่น แต่เพื่อตัวเธอเอง และเพื่ออลิซาลูกสาวสุดที่รักของเธอ เช้าวันต่อมาอมราตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เธอให้คุณปริมติดต่อธนินและนัดให้เข้ามาพบเธอ ที่บริษัทในวันรุ่งขึ้น การเผชิญหน้าครั้งที่สองเกิดขึ้นในห้องทำงานสุดหรูของอมรา ซึ่งมองเห็นวิวเมืองกรุงเทพแบบพาโนรามาธนินดูประหม่าและหวาดหวั่นยิ่งกว่าครั้งแรก เขาไม่รู้ว่าอมราเรียกเขามาทำไม ฉันจะให้โอกาสนายได้เจอกับอลิซาอมราพูดขึ้นทำลายความเงียบ แต่มีเงื่อนไข แววตาของธนินเป็นประกายขึ้นมาทันที จริงเหรอครับ คุณอมรา ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ เงื่อนไขอะไรก็ได้ครับ ผมยอมทุกอย่าง ข้อแรก นายต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นว่า นายเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ไม่ใช่แค่การแสดงอมรามองธนินอย่างไม่ไว้ใจ ข้อ 2 ทุกอย่างที่นายจะพูดหรือทำกับอลิสาต้องอยู่ในความดูแลของฉันหรือคนที่ฉันไว้ใจ และข้อ 3 ถ้าฉันเห็นว่านายพยายามจะหลอกลวงหรือทำร้ายจิตใจอลิสาแม้แต่นิดเดียว ข้อตกลงทุกอย่างถือเป็นโมฆะและนายจะไม่ได้เจอลูกอีกเลยตลอดชีวิตจำไว้ บางทีอาจจะถึงเวลาแล้ว ที่เธอจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อใครอื่น แต่เพื่อตัวเธอเอง และเพื่ออลิซาลูกสาวสุดที่รักของเธอ เช้าวันต่อมา อมราตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เธอให้คุณบีมติดต่อธนิน และนัดให้เขามาพบเธอที่บริษัทในวันรุ่งขึ้น การเผชิญหน้าครั้งที่สองเกิดขึ้นในห้องทำงานสุดหรูของอมรา ซึ่งมองเห็นวิวเมืองกรุงเทพแบบพาโนรามาธนินพยักหน้ารับอย่างรวดเร็ว ครับคุณอมรา ผมสัญญา ผมจะทำตามเงื่อนไขทุกอย่าง การพบกันครั้งแรกระหว่างธนินกับอลิสาว เกิดขึ้นในบ่ายวันเสาร์ที่ห้องสมุดส่วนตัวในเพนท์เฮาส์ของอมราบรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดและประหม่าอลิสาวนั่งเงียบมองผู้ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อของเธอ ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความอยากรู้ความกลัวและความสับสน ธนินพยายามชวนอลิซาวคุย เขาเล่าเรื่องตลก เล่าเรื่องสมัยที่เขายังเด็ก แต่ดูเหมือนอลิซาวจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ จนกระทั่งธนินเริ่มพูดถึงความฝันในวัยเด็กของเขา ที่อยากจะเป็นนักบินอวกาศแววตาของอลิซาวก็เริ่มเป็นประกายขึ้นมา จริงเหรอคะ หนูเองก็ชอบเรื่องอวกาศเหมือนกันค่ะ อลิซาพูดขึ้นเป็นครั้งแรก จากนั้นการสนทนาก็เริ่มไหลลื่นมากขึ้น ธนินเล่าเรื่องดวงดาวและกาแล็กซี่ต่างๆ ที่เขารู้จักอลิซาฟังอย่างตั้งใจ และถามคำถามมากมาย อมรานั่งมองภาพนั้นอยู่ห่าง ห่างจางด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายหลายสัปดาห์ผ่านไป ธนินได้พบกับอลิซาอีกหลายครั้ง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มดีขึ้น ลิซาเริ่มเปิดใจให้กับพ่อมากขึ้น และธนินก็พยายามทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ อมราเองก็เริ่มมองธนินในแง่ดีขึ้น เธอเห็นความพยายามและความจริงใจของเขา แต่เธอก็ยังคงระมัดระวังตัวอยู่เสมอ อดีตสอนให้เธอไม่ไว้ใจใครง่ายๆ โดยเฉพาะกับคนที่เคยทำร้ายเธออย่างแสนสาหัส แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่ออมราได้รับข่าวว่าธนินถูกเจ้าหนี้นอกระบบจับตัวไป เนื่องจากเขาไม่มีเงินไปจ่ายหนี้ก้อนใหญ่ที่กู้ยืมมาทำธุรกิจครั้งล่าสุดแล้ว เจงไม่เป็นท่าเจ้าหนี้ขู่จะทำร้ายธนิน หากไม่ได้เงินภายใน 24 ชั่วโมง อมราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต เธอจะทำอย่างไรดี อลิซาพูดขึ้นเป็นครั้งแรก จากนั้นการสนทนาก็เริ่มไหลลื่นมากขึ้น ธนินเล่าเรื่องดวงดาวและกาแล็กซี่ต่างๆ ที่เขารู้จักอลิซาฟังอย่างตั้งใจและถามคำถามมากมาย อมรานั่งมองภาพนั้นอยู่ห่างใจ ด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายหลายสัปดาห์ผ่านไป ธนินได้พบกับอลิซาอีกหลายครั้ง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มดีขึ้น อลิซาเริ่มเปิดใจให้กับพ่อมากขึ้น และธนินก็พยายามทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เธอควรจะปล่อยให้ธนินเผชิญชะตากรรมของตัวเอง หรือเธอควรจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือชายที่เคยทำลายชีวิตของเธอ และที่สำคัญที่สุดการตัดสินใจของเธอจะส่งผลกระทบต่ออลิซาอย่างไร หัวใจของอมราหนักอึ้ง เธอเรียกคุณปริมเข้ามาปรึกษา คุณปริมคะ ฉันควรจะทำยังไงดี คุณปริมจับมืออมราเบา เรื่องนี้คงไม่มีใครตัดสินใจแทนคุณราได้หรอกนะคะ แต่ดิฉันอยากให้คุณอมราถามใจตัวเองดูว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณอมราในตอนนี้ คำพูดของคุณปริมทำให้อมราคิดได้ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอ คำตอบนั้นชัดเจนเสมอมาอลิซาอมรามองออกไปนอกหน้าต่างแสง อาทิตย์ยามเย็นกำลังจะลับขอบฟ้า เธอตัดสินใจได้แล้ว คืนนั้นอมราไม่ได้หลับเลยทั้งคืน เธอติดต่อทนายความส่วนตัวและทีมรักษาความปลอดภัยเพื่อวางแผนช่วยเหลือธนิน ไม่ใช่เพราะเธอรักหรือสงสารเขา แต่เพราะเขาคือพ่อของอลิซา และเธอไม่อยากให้ลูกสาวต้องเสียใจ หรือมีปมในใจไปตลอดชีวิตเช่า ตรู่วันรุ่งขึ้น ทีมงานของอมราบุกเข้าช่วยเหลือธนินได้สำเร็จในนาทีสุดท้าย ก่อนที่เขาจะถูกทำร้ายสาหัส ธนินอยู่ในสภาพอิดโรยและหวาดกลัวสุดขีด เมื่อเขาเห็นอมราเดินเข้ามาพร้อมกับทีมรักษาความปลอดภัยน้ำตาของเขาก็ไหลออกมาไม่หยุด คุณอมรา ขอบคุณ